สบายดีพี่น้องมาพบพ้อกับน้องหุ่นสาวเหนือคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้น้องหุ่นก็ตื่นแต่เช้าเนาะอันแม่ของน้องหุ่นแกล้งตื่นแต่เช้าพี่น้องเพิ่นตื่นแต่ตีสี่เนาะ เพื่อว่าจะมาเมียนเล้าข้าวของน้องหุ่นเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้น้องเฮือนของน้องหุ่นก็สิเฮ็ดเล้าข้าวเนาะพี่น้อง ก็จะเมียนเฮ็ดบ่อนอื่นเนาะก็จะบ่เฮ็ดบ่อนเก่าแล้วพี่น้องเพราะว่าบ่อนเก่าอ่ามันบ่ดีเนาะดินเปียกแบบทุกมื้อทุกมื้อหั้นน่ะพี่น้องเนาะ อาจจะเปลี่ยนเฮ็ดบ่อนอื่นเนาะ เปลี่ยนเฮ็ดนำอ่าแม่เฒ่าอยู่พุ่นเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวก็สิมาคนเข้ากับแม่น้าสาวเนาะน้าสาวเพิ่นก็มา ช่วยน้องหุ่มคนเข้าพี่น้อง ก็พากันคนเข้าปะอยู่ในเรือนเนาะ แล้วก็ถ้าหลังจากที่เฮ็ดเล้าข้าวแล้วก็สิคนเข้าไปเล้าข้าวใหม่เนาะพี่น้อง ตอนนี้คือจะมาแบกข้าว ไปเรือนเนาะพี่น้องไปปะอยู่เรือนพี่น้อง ว่างก็มาช่วยน้องหุ่มเลยเด้อ บ่ไหว หนักพี่น้อง หนักแฮงเนาะเจ็บแอว ก็ยังบ่เหลือหลายเนาะก็ยังประมาณอ่า สามสี่เป้าได้เนาะ สู้ๆ เบิ่งน้องมนต์ว่าจะสวยเพิ่นว่า
มิวแน่ มิวกลาง
น้องมิวน้องมนต์ก็ว่าตัวเองจะสวยเบิ่ง ผมยุง เดี๋ยวน้องหุ่มกะจี พาพี่น้องเฮาขึ้นไปเบิ่งเขาอยู่เฮือนเนาะพี่น้องเนาะ จิเบิ่งจิไปนับเบิ่งเนาะว่ามีจักเบาเนาะพี่น้องมีจักกระสอบเนาะ เขาแต่ปีกายเนาะบ่แม่นเขาใหม่เนาะ เขาใหม่เฮายังบ่ได้เก็บบ่ได้เกี่ยวเทื่อเนาะพี่น้อง อีกบ่ดนเนาะอีกบ่ดนก็สิเก็บเกี่ยวแล้วเนาะ มันคงหุ่มก็เลยคิดว่า ใกล้จะเก็บเกี่ยวข้าวใหม่แล้วจังซี้นะก็เลยอยากเฮ็ดอ่าเราให้ เอ่อ เราข้าวที่ว่ามันไหม้เนาะแล้วก็จะเอาข้าวทั้งข้าวไหม้ข้าวเก่าใส่นำกันเนาะ ก็บ่ได้แบ่งกันเนาะ ก็บ่ได้พากันปะเป็นระเบียบเนาะก็ปะแบบนี้ได้พี่น้องปะซ้อนกันแบบนี้ได้เนาะ ยังได้ส่ำนี้ได้พี่น้องข้าวของน้องหุ่มเนาะ ข้าวเก่าพี่น้องอันนี้นะ <laughs> ปะอยู่เฮือนเกือบเต็มเฮือนพี่น้องเพราะว่าเฮือนของน้องหุ่มน้อยเด้นะ จนบ่มีบ่อนนั่ง <laughs> เป็นจะได้ก็ให้พี่น้องเราติดตามเบิ่งนำกันเลยเนาะมื้อนี้น้องหุ่มก็จะมาอัปเดตในการเฮ็ดอ่าเล่าข่าวมาฝากให้พี่น้องเราได้เบิ่งเนาะพี่น้อง ตอนนี้คือจะไปล้างหน้าก่อนพี่น้อง <laughs> ล้างหน้ามาเนาะก็จะมาช่วยเพิ่น อ่าเมียนเนาะพี่น้องเนาะ มาช่วยเพิ่นเฮ็ดพี่น้อง <laughs> แล้วก็ติดตามเบิ่งนำกันเลยเนาะ น้องหุ่มก็จะมาต่อคลิปกับอันคลิปที่น้องหุ่มคนเข้าขึ้นเฮือนเนาะพี่น้อง ตอนนี้คือตอนเสาร์เนาะก็จะมามั่งอ่าเราเขาก็มีพี่น้องเพิ่นมาช่วยหลายเนาะเดี๋ยวน้องหุ่มก็จะ โอ้ยระมัดระวังเนาะเพราะว่าอันใหม่มันก็บ่ดีแล้ว
นี่ยอม
พี่น้องเพิ่นก็มาช่วยน้องหุ่มหลายเนาะผู้เมียนกับเมียนผู้อันขึ้นอยู่เทิงก็ขึ้นเนาะ เพราะไม้มันบ่ดีแล้วพี่น้อง ก็ต้องระมัดระวังเนาะพี่น้องเนาะโอ้เบิ่งตัวหนูพี่น้อง ตัวหนู ได้ยินเขาว่าตัวหนูเดี๋ยวน้องหุ่มจะพาพี่น้องหาเบิ่งนะ
นี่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 
โอ้ เบิ่ง
นี่ สักทีคนดูเทไอ้
โอ้ โอ้น้อยลูกมัน ยังน้อย มันกินข้าวน้องหุ่มหมดแต่ว่าแม่มันนี่แล้ว <laughs> ยังแต่ลูกมันได้เนาะ โอ้เบิ่งลูกมันน้อยน้อยเบิ่งไม่จักโต โอ้มีห้าตัวพุ่นเด้ ไป
ยาแม่คงมาเจ็ดตัวนะก่อนคุณนี่
นี่น้อยบัวคนนี้ เป็ด
โอ้
ไม่เขาหนึ่ง
มีลายแท้
รายรายเซมาร์
โอ้เบิ่งเพิ่นก็ว่าตัวเองกินพี่น้อง โอ้แต่ว่าน้องหุ่มกินหน่อยย่านขนาดเบิ่งจังซี่ก็ยังย่านเนาะขนลุก
เชื่อเลย วันนี้
เบิ่ง โอ้น้อยเกินอันนี้นะเฮ้ย เฮ้ยย่าน <laughs> น้องเพิ่นเอาแถวว่านี่
หมดแล้ว
นี่ก็จะเป็นไม้ที่น้องหุ่มไปตัดเมื่อนั้นพี่น้อง ตัดนำพอเฒ่าของน้องหุ่มเนาะ แน่เบิ่ง แน่พี่น้องเนาะเพื่อนคุณหุ่มก็จะเฮ็ดลอกเข้าบ่นี้เนาะ เฮ็ดนำแม่เฒ่าพี่น้องเฮ็ดติดแม่เฒ่าเลยเนาะอันนี้ก็เป็น บ้านของแม่เฒ่าของน้องหุ่มเองเนาะ เพื่อนคุณน้องหุ่มอยู่โล่งหมดแล้วเดี๋ยวก็จะลงไปนะ ไปช่วยเพิ่น แต่ น้ำหอมแต่เช้า น้องก็จะเก็บไม้ที่ว่ามันยังดีอย่างที่น้องไว้อัน ไว้ที่เฮ็ดบนเป็ดพี่น้อง เป็ดของน้องหุ่มกะยังเหลือแต่สี่ตัว สองตัวก็จะพาให้เพิ่นกินมื้อนี้เนาะให้พี่น้องเพิ่นกินมื้อนี้เนาะ นี่ก็มี อันนี้เพิ่นก็จะปักพืชเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นปักบ่ได้ มาช่วย
ขมกขมกขมก
กิน นี่โอ้เก่ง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 
ขมกมุกเลยเพื่อน
เอา
Một ít lá.
หมุนมือกันนี่มันเนาะ อืม
Kita yo lihat lihat tuh kita buat gak ngul le. Siap kan? Ah.
มันยาก
Siap.
อืมบ่ต้องบ่บ่ตัด ไว้ปะนี่แล้วก็กินมากมัน
ไอ้ ภาษาคือจีแม่
Rồi ตั้งหนกมาบ่ ต้อง
อืม เพิ่นว่าให้น้องหุ่มตัดต้นอ่ามักยมนี่ทิ่มเพิ่นว่า
แท้เกิดมาอม
อันน้องหุ่มว่าบ่ตัดปะกินมากมัน
ก็ มันจุอีเหรอ
เพิ่นว่าปะ
ตั้งก็อมยืนร้องไห้
ปะ ปะแล้วก็มีมากหลายๆบ่เพิ่นว่า
มันต้องจูดรถจังไงอะ
ว่าโดย
โอ้ยกล้าไปโย
เพิ่นปักตึกเนาะพี่น้อง
ก็ปันเน่นี่เล็กเนื้อตายแล้วก็มันข้า ข้าพระองค์ซี่ในเลียง เตรอเสียงก็เกิด
นี่ นี่
โนเดี๋ยวหมดกลางเลยเซ่ป้าตารุยนัด
นี่ นี่
เพื่อตั้งกลางกับโมเอ็น
สองตัวเพิ่นได้
เนาะเพื่อที่
อือ
ถึงเงินเต้า
เพิ่นกล้าว่า มื้อนี้น้องหุ่มค่าหยังให้เพิ่นกินเพิ่นว่า เตียงไปช่วยนะสิช่วยเวียกค่าหยังให้กินเพิ่นว่า
เนี่ย
อันนั้นว่าค่าเป็ดเพิ่นว่าค่าจักโตเพิ่นว่า อันเพิ่นว่าค่าตัวเดียวบ่ว่าบวกกับค่าสองตัวเพิ่นดีใจเด้ เพิ่นฮู้ถามเด้พี่น้องก่อนเพิ่นจะมาช่วยเวียกเนาะเพิ่นถามว่า มีหยังค่าให้กินแด่เพิ่นว่า <laughs> ค่าเป็ดเพิ่นยังมาช่วยเด้
มันเขาเกิดแล้ว
ของแท้พี่น้องโอ้
ซื้อ
น้องหุ่มก็ไปตลาดไปซื้อผักโขมมาก็มาเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวน้องหุ่มก็สิขึ้นไปเบิ่งอ่าลอกเขาบอลที่พี่น้องเพิ่นเฮ็ดใหม่เนาะ พาพี่น้องเฮาไปเบิ่งนำกันเลยเนาะ ไปเบิ่งว่าพี่น้องเพิ่นมาช่วยน้องหุ่มหลายบ่หรือว่าน้อยเนาะ หลายคนบ่หรือว่าน้อยเนาะ เห็นบนใหม่แล้ว อ่ะอ่ะ
นี่หลังก็
อันเทื่อนี้ก็จะเอาสังกะสีพี่น้องเอาสังกะสีมามุงเนาะ อันน้องหุ่มก็ได้ซื้อ อ่าสิบห้าแผ่นพี่น้องถ้าเทียบเป็นเงินไทยก็ประมาณอ่าพันหนึ่งเนาะ โดยเฉพาะสังกะสีเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็สิบห้าแผ่น น้องหุ่มก็ให้นาบ่าวของน้องหุ่มไปซื้อเนาะ โอ้บ่ ก็จะบ่เอาอ่าหญ้าคามามุงแล้วเนาะเพราะว่าหญ้าคามามุงมันก็จะบ่ทนไหวเนาะ มันจะร่วงไวพี่น้องเวลาฝนตกอย่างซี้เนาะมันจะร่วงเขา อัน ก็จะซอดเนาะเข้าเข้าอยู่ในเหล้าเนาะ
Húp vào này.
นี่ กะมาช่วยเขาเฮ็ดเฮ็ดก็ได้นี่
Biết tôi coi miễn cốc
เฮ็ดบ่ได้ อ้าย <laughs> เพิ่นปากกึ้งพี่น้องเพิ่นว่าตัวเองหันเป็นเด็กน้อยเพิ่นว่า ตัวเองเป็นเด็กน้อยเฮ็ดบ่เป็นเพิ่นว่า เป็นผู้ชมที่ดีเนาะ เป็นผู้ชมที่ดีเนาะ <laughs> นี่พี่น้อง เราเขา แม่ของน้องหุ่มเนาะเพิ่นก็กำลังจะเตรียมมาเฮ็ดเดี๋ยวนี้ก็ว่าสูงพี่น้องเพิ่นก็เฮ็ดสูงเนาะ แม่นเฮ็ดสูงก็ดีคือกันเนาะ เนี่ย ใกล้จะเสร็จแล้ว ใกล้จะแล้วแล้วแล้วเนาะ เฮ็ดน้อยได้
ตีกลางกับตีน นั่น
ล่าสุด คือแล้วแล้วแล้วเนาะ แล้วแล้วแล้วเนาะพี่น้อง อ๋อบ่ ก็จะประมาณนี้แหละเนาะ เอาสังกะสีมา มุง บ่แม่นหญ้าคาเนาะ อ่าถ้ามีไม้เป็นไม้แป้นหั้นนะพี่น้องเอาไม้หันมาเฮ็ดก็ดีคือกันเนาะหรือว่าจะเอาในพี่น้องสาเหตุที่อยู่บ่อยากเอาอัน ไม้เหี้ยนี่เฮ็ดเนาะเพราะว่าย้อนมันมักขาดจะนี่ยันตะนูเขาไปกินข้าวอยู่ในพี่น้อง ก็นี่ก็เป็นอันเก่าเนาะ ก็อยากได้โอ้ไม้อันนั้นเนาะแต่ว่าบ่มีเงินซื้อเนาะ อือ ใกล้จะแล้ว ใกล้จะเสร็จแล้ว เอาอยู่ไหน
ชิชิ เอ้ยเหลือเริ่มอ้วนน้อย
ก็จะมากินข้าวพี่น้องเพราะว่าอันน้องหุ่มก็เป็นอันเอ้ยเลี้ยงเนาะเอ้ยเลี้ยงก็ต้องกินหลังเนาะให้ผู้ที่เฮ็ดเวียกกินก่อนเนาะคือว่าตอนนี้เพิ่นก็ได้กินข้าวกินน้ำเพิ่นก็ได้เมื่อเฮือนแล้วเฮือนไผกันแม่นแล้วเนาะก็เป็นหน้าที่ของน้องหุ่มพี่น้อง แล้วก็เบาเนื้อเนาะ <laughs> เป็น แล้วก็มีอ้ายเพิ่นเนาะเขาก็แต่งกินเนาะตอนนี้ก็จะมาห้างพักข้าวกินข้าวนำกันพี่น้อง ก็บ่มีหยังหลายเนาะมาตอนเพิ่นพี่น้องก็มีแต่เป็ดเนาะ <laughs> เป็ดของน้องหุ่ม น้องหุ่มก็ฆ่าให้เพิ่นกินเนาะเพราะว่าบ่มีหยังจะกินหั้นน่ะ อีกอย่างเฮือนน้องของน้องหุ่มก็ บ่มีหยังแดเนาะมีแต่เป็ดดายเนาะ ก็เลยจำเป็นฆ่าให้เพิ่นกินเนาะถึงว่าจะบ่มีอันเลี้ยงก็ยาเนาะเฮ็ดจังใดเนาะคันมีเงินก็สิไปซื้อป้ายตลาดมาแกงให้เพิ่นกินโอนเนาะแต่ว่าบ่มี ก็เลยอัน จะเป็นคาเป็ดให้เพิ่นกินตอนนี้มีแต่สามคนได้พี่น้องจะกินข้าว <laughs> มาเด้อพี่น้องกินข้าวสามัคคีนำกันเนาะ อืมแซ่บ กินซิมเป็ด เดี๋ยวจะลองซิมเบิ่งเนาะ อ๋อมันตาแซ่บเด้แต่ว่ามันหอมหอมพี่น้อง อืม หวาน หวานพี่น้อง แต่ว่ากินได้เนาะเพราะว่ามันหวานขนาดแต่ว่ามักเมาไว้พี่น้องสำหรับน้องหุ่มเนาะซองจอกก็เมาแล้วเนาะ <laughs> แต่อันนี้น้องหุ่มก็จิบ่กินดอกเนาะกินก็จิกินจอกหนึงหั่นแหละนอกจากนั้นก็จิตอนพี่น้องเพิ่นให้พี่น้องเพิ่นกินเนาะ ผู้ใดที่ว่าอยากกินเหล้าไห่ก็มาหาน้องหุ่มเด้ออยู่นี่ก็ยังมีสองไห่เด้ <laughs> เดี๋ยวน้องหุ่มก็จิพากินเนาะมาหาน้องหุ่ม อ๋อเบิ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นไห่ทั่วใหญ่ๆเด้ ในสำแต่ว่าเห็นพี่น้องเพิ่นมีไห่ใหญ่กว่าน้องหุ่มนี่เด้แต่ว่าสำนี้อยู่เฮือนน้องหุ่มก็ถือว่าใหญ่สุดแล้วเนาะ เฮือนของน้องหุ่มก็มีไห่ใหญ่แต่อันเดียวดีๆพี่น้อง <laughs> ก็มาฮอดหอบของน้องหุ่มแล้วเนาะพี่น้องเนาะอ๋อ พอแต่อัน มีกินก็รู้สึกว่าเมาแล้วเนาะพี่น้อง ก็โอ้ยเนาะกินก็บ่ได้เด้แต่ว่าก็อยากกินเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันแซ่บพี่น้องอัน มาพี่น้องมากินเหล้าน้ำกันพี่น้อง <laughs> นอกจากกินข้าวกินน้ำแล้วเนาะก็มีแต่เหล้านี่แหละเนาะมากินสามัคคีน้ำกันเนาะบ่ให้ก็ อ่ายานเพิ่นจิลาจือๆเนาะ <laughs> เพราะว่าเวลามีเวียกมีงานจังซี่นะพี่น้องเราก็ต้องไปช่วยกันสามัคคีกันจังซี่นะแล้วก็อ่ากินข้าวกินน้ำแล้วก็เอาเหล้าจังซี่เนาะแล้วก็มาตอนให้พี่น้องเพิ่นกินมากินสามัคคีน้ำกันพี่น้องมาเด้อพี่น้องกินเหล้าไห้ พี่น้องเฮาอาจจะบางคนอาจจะบ่เคยกินเนาะแต่ว่าบางคนอาจจะเคยกิน ถ้าผู้ใดที่ว่าบ่เคยกิน แต่ว่าอยากลองหั้นนะก็มาหาน้องหุ่มได้เนาะน้องหุ่มก็สิพาลองสิพากิน <laughs> พี่น้องเพิ่นก็ยังบ่มาหลายเถื่อเนาะเพิ่นว่า อันตัวเองยังอาบน้ำก่อนแล้วก็ค่อยมากินเพิ่นว่า เดี๋ยวนี้ก็มีได้อันสองสามคนได้เนาะเขามา ไผมาก่อนเขาก็เอาให้กินเอาให้กินเลยเนาะ <laughs> อืม อ่ะกินบ่ได้ แซ่บ ฝีมือ <laughs> ฝีมือน้องหุ่ม แซ่บแซ่บที่สุด ผู้ใดที่ว่าได้กินเราอ่าของน้องหุ่มเฮ็ดนะลืมทางกลับเฮือนเลย <laughs> ลืมทางกลับบ้านเลยเนาะ <laughs> ออนแซ่บโพดหนนะ
นั่นเตะล่ะ
ตำส้มพี่น้องส้มตำปวดตำส้มเลยส้มตำเนาะ
โอ้ละมัวมุมนี้โลกลิ้นล่อนั่นรัส เต
มาให้พี่น้องเพิ่นกินเนาะเพราะว่าเพิ่นว่าอยากกินฝีมือน้องหุ่มเพิ่นว่า
คือยันเรื่อง
ให้น้องหุ่มกิน
ใจเย็น
ไอ้น้องหุ่มตำให้กินแด้เพิ่นว่าจังซี่เนาะน้องหุ่มก็เลยจัดให้มาหุงบักน้อยพี่น้องเบิ่งตำบักหลายๆเนาะ
เช่นเดียว เห็นกันนี้
ก็จะลองชิมเบิ่งเนาะ
ลายโงเริ่ม ว่าอันนี้แหละก็ว่าเต็งเครื่องดับเพียงเนี่ยนะเอ๊ะสารเตน่ะเครื่องติดตรงเต้ดับเพียง
อืม แซ่บ อืม แซ่บเลย
ก็ติดมือเอื้อติดเบ้ามีขึ้นมือนั่นเรื่องเรื่องมือนั่นเรื่องถึง
อืมแซ่บ คักคัก
เออ
กินแกงหม้อ <laughs>
นี่น่ะเชบาสาบน้ำไปแล้วเนี่ยนะนี่เอื้อเต้ง
จุดโอ้มาเกาเรื่องเลยเหนื่อยจับมือ
ว้า